ไวมาก
แป๊บนึงทำไมไฟมันกระพริบ
ไฟกระพริบมาก
จ้า
โอเคอ่ะเรื่องผู้จัดการพลอยตอนนี้แบบประเด็นร้อนแรงมาก
มัน หลายคนหลายคนคาใจมากพี่พลอยค่ะ
เออ ยังไงคะ
อยากให้
ขา
ทำไมแบบเอออยู่ๆก็ออกกันมาแบบเป็นแบบชุดใหญ่ ยกแผง
ยกแผงมีใครบ้างอะ
เยอะมาก
ก็คือมีลิเดีย
ที่ทราบ
มีพลอยมีแอริน
พัตเตอร์แพรว
อยาก
แพรวา
าแอริน
ล่าสุดก็แพรวาพัตเตอร์
เออ ล่าสุดอองตวนก็ไปด้วยแต่ว่าอยู่คนละที่
อ่า
เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีก
อ๋อมี แต่ว่าหน้าโปรไฟล์ก็ไม่เหลือใครแล้ว อ่ะไม่อันงั้นถามถามพลอยก่อนว่า
เกิดอะไรขึ้น
เออ
อืมก็เอ่อณณตอนนี้อย่างอย่างที่ที่พลอยสามารถพูดได้นะคะณตอนนี้เนี่ยเอ่อพลอยแล้วก็ลิเดียแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกมาอธิบายเหตุผลอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อนมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกันจะต้องปรึกษากันก็อย่างบอกเลยว่านะตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนละกันเรื่องนี้แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเองค่ะ
แบบที่ที่พลอยโพสต์เหมือนพี่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก แบบ
ก็มัน
หักมากๆเลย
เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบสิบกว่าปีอะไรเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ มันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุแล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเราเราเสียใจแล้วอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบแบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใคร ใครเป็นคนที่ไม่เจอก่อนที่แบบเออประสบปัญหาก่อนเลยว่าเออ อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่องขึ้น
เอ่อถ้าคะ
ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเจอมาพร้อมๆกันเลย
อ๋อน้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องน้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็ ก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะ
เออ
พอพลอยหาความจริงพลอยก็พลอยก็เจอความจริงพลอยก็ต้อง ยุติก่อนค่ะ
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะเพราะเขาดูแลพลอยมาแบบนานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอลินก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกค่ะ
อ่าอ่า
ณณตอนมันอย่าไปเดากันเองก็คือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอ่ะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมอะไร
ค่ะ ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้อะค่ะแต่ยังบอกได้แค่แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะตอนนี้มันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะเอ่อออกมาแถลงแน่นอนแต่ณณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอะไรเงี้ยค่ะขออนุญาต
นะ แล้ววัน อ่า เพราะวันนี้ยังได้พูดคุยกับทาง ผู้จัดการหรือผู้จัดการ
ค่ะ
หรือเขามีติดต่อ
ติดต่อหรือว่ามีติดต่อ
น้องโน้ตเหรอคะก็ก็มีค่ะยังคุยกันอยู่ค่ะก็จะเป็นเขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอยจะโทรหาพลอยหรือว่าพลอยก็ยังมีการเท็กซ์พูดคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหมคะ
ค่ะ
อย่างอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสมมติเขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุยอะไรกันก่อน
อื ม คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะแต่ว่าพลอย พลอยยังแบบ
ไม่พร้อม
ใจ ใจมันแบบ <laughs> เออมามันแบบเออไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆแต่ว่าก็คือก็ก็เขาก็เท็กซ์มามีมีการขอโทษขอโทษก็มีแต่ว่า
ยังอกหัก
อะไรที่มันถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
เหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็ถึงบอกไงว่านะตอนนี้พูดได้แค่นี้เอง
เออ
เขาเขามีขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ มีค่ะ มีค่ะแต่ว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมันก็อีกเรื่องนึงอะค่ะ ค่ะ
กับความ
อย่างนี้ในอนาคตมันมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันได้
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะแบบเอาตรงๆว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะว่าความรักที่มีให้กันมันก็มีให้เยอะแต่ในเรื่องของ ของหน้าที่การงานเนี่ยมันจำเป็นต้องยุติจริงๆส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะ คุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหมวันนี้พลอยตอบไม่ได้มันให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังคุยพูดคุยกันไหมเราก็ยังพูดคุยกันอยู่มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่แต่แม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ มีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขาเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบ วันแรกเราเราเราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะโอ้แบบมันแบบโอ้ ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้ถึงบอกว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อนั้นทุกคนก็จะออกมา
อ่า อ่า
แล้ว
พูดเพราะพลอยพลอย
แต่ใน
ตอนนี้
เป็นคนเดียวพลอยพูดเองพูดแทนทุกคนไม่ได้ค่ะ
แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนบอกว่าลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับทาง part ที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหน
เท่าที่ได้คุยกัน
hurt หนักนะ
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบ
สิ่งเขาโพสเขาก็ไม่ได้โพสอะไร
ปวด
hurt มากนะมีแต่พลอยเนี่ย <laughs> เขาก็เสียใจน้องแค่เสียใจละค่ะน้องเขาก็ตกใจเสียใจ
แล้ว
พี่พลอยพี่พลอยเสียใจเสียเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้มันเคยดีอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน อ๋อยแน่นอนค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้อง อยู่แต่เรื่องงานพลอยต้องยุติแต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหา ค่ะ
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเอ้ยเราต้องมา
ที่จะต้องคุย
ต้องเกี่ยวพันกับเขาอยู่ไหม
คุยกันต่อ
คุยค้างกันไว้
อื มตอนนี้อะค่ะก็มีนะคะเขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลยว่ามีงานแบบครั้งแบบแบบเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ที่รับกันไว้ต่อเนื่อง
รายกงรายการใช่ก็ส่งเขาก็ส่งต่อให้พลอยก็แบบ สร้างไลน์แอดแบบเชอร์มัน Official อยู่แต่แต่ว่ายังเซ็นระบบไม่ไม่ไม่เสร็จทำไม่เป็น
กลายเป็นว่าตอนนี้ก็คือพี่บอ
ชีวิตชีวิตหลังจากนี้ของ
ชีวิตเออยัง
ยดูแลคิวเอง
พี่พลอยจะเป็นยัง
ไง
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไงครับตอนตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง ช่วงแบบสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากที่ต้องดิวเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองเพราะว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้งานเยอะมันขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกนี้ชั่วคราวไปได้ก่อนแต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็ ถ้าใครอยากดูแลพลอยก็สนใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็ตอนนี้ก็คงต้องขอดูแลชั่วคราวไปก่อนมันมันยังแบบ มันยังสะดุดไปหมดเลยตอนนี้ก็คือแบบ
ต้อง reset ตัวเองระบบตัวเองด้วยใช่ไหมครับพี่
ก็ระบบตัวเองก็คือระบบที่เราต้องต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบกลัวเรื่องว่าจะเอาใครมาทำงานต่อจากนี้ไหมคะพี่พลอย
ผมพลอยไม่ คือ ที่ทำแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยในชีวิตก็คือการดูแลตัวเองแต่การดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องไปชนกับลูกค้าเองต้องไปคุยกับคนเองต้องเจอความปวดหัวเองอะไรเงี้ยซึ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราเราเหนื่อยเราไม่อยากนักแสดงไม่อยากจะ ไม่อยากจะเจออะไรแบบนี้บางทีเราเลยต้องหาคนที่มาเป็นผู้จัดการเป็นผู้ที่ว่าดูแลผลประโยชน์ ของเราคุยให้เราทำงานกับเราทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าอาชีพเราก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็มันอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใครมามามาดูแลได้ง่ายๆใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย พลอยให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยพลอยไม่ พลอยไม่อยากแบบ ที่ผ่านมามัน มันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันกลัวไหมกับกลัวการให้ใจกับการไว้ใจคนเนี่ยที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเรา
หลังจาก
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ตอนแรกอะมันไม่กลัวหรอกเนอะเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ นานๆไปมันอยู่มันมันผูกพันเนอะมันเชื่อใจกันอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะให้ไปเองอะไรเงี้ยโดยตามธรรมชาติค่ะ นะคะ
ก็ก็คือรอให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนจะออกมา
รอเคลียร์กันก่อน
อธิบาย
นะ
ด้วยด้วยความ
อ่ะอยากบอกเลยเป็นแฟนที่เป็นห่วงไหมคะหลาย
เออเพราะ
อ่าใช่
คนก็เป็นห่วง
เพราะเพราะมันค่อนข้างที่เขาเป็นห่วงความรู้สึกเราหมด
ผลกระทบเยอะ
เออ
ก
คนก็คาดเดาไปเรื่อยๆต่างๆนานา
็ อืมก็เข้าใจอะค่ะก็ตอนนี้ก็คือขอบคุณคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณคนที่อยากรู้คนที่อยากรู้ก็รอหน่อยละกัน <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรมาก <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่า บอกไว้เลยว่าขอก่อนเดี๋ยวขอให้ พลอยเองทุกๆคนน้องๆทุกคนเราเราปรึกษากันภายในก่อนเราจัดการเรื่องของเราระบบภายในก่อนให้เรียบร้อยแน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะออกมาพูดเราเราออกมาพูดอย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะพูดค่ะ
จะออกมาในรูปแบบแบบรวมตัวกันแล้วแถลง
ลงตัวแบบ comedy ค่ะรอเล่นเลย
เออเขา
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้พลอยบอกว่ายังมีอีก
หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วอะ
วันนี้พัตเตอร์ค่ะ
วันนี้สองกับแพรวา
พัตเตอร์แพรวา
มันก็แปลว่าต่อมาอีก
เหลือเหลือ
แพนเค้ก
แม่เป้ยยังไม่ออกมานะ
เหลือเหลือตีชา
ปีชา
ติชาแพท
ตีชา ลิลลี่
ลิลลี่ชิน
แต่ชินประกาศไปแล้ว
ชินประกาศแล้ว
อ่าก็เหลือติชาลิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ใน feed อินสตาแกรมได้เลยค่ะ
พลอยคะอย่างหลาย ๆ คนเขาก็จะยังสงสัยว่าจะเกี่ยวพันกับอดีตผู้จัดการของพี่แมทที่เป็นข่าว
คนเดียวกัน
ล่าสุดไหม
เรื่องเดียวกันหมายถึงว่า
ผู้ชายผู้ชาย
ฮะ
เรื่องเดียวกันไหม
ผู้ชาย
ที่ชื่อ
เรื่องสอดคล้องกันไหม
มันเกี่ยวพันกัน
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเขาโยง
ที่เขาไปแจ้งความเออ
หลายคนก็โยง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตามคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนสิยังไม่รู้เรื่องเล่ามาสิ
มีนักแสดงหลายคนเขาบอก
นักแสดงไปแจ้งความที่แชร์
เรื่อง
เวลา
คุกคาม
นักแสดงในสังกัด
คุกคามทางเพศนักแสดง
อ้าวอันนี้ไม่รู้แล้ว
คนเขาก็เลยโยงว่าเอ๊ะมันมันเกี่ยว
คนก็เลยเอามาโยงว่าใช่กรณี
มัน
เกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยว
เดียวกันไหม
จริงๆมันคนละเรื่อง
เรื่องกันไหม
ว่าโน้ตว่าโน้ตไปลวนลามเด็กด้วยเหรอ
กัน
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวใช่ป่ะบ้าอันนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
จริงๆไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่
ไม่เกี่ยวกัน
จริงๆไม่เกี่ยว
เกี่ยวกัน
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะเขา คือมันเป็นเราพวกเราพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคือ เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าโน้ตกับแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาอยู่กันคนละเรื่องโน้ตเขามีบริษัทมีงานของเขาไม่เกี่ยว
คนบริษัท
ตกใจเลย
อันนี้คือคนละกรณี
คนละกรณี
คนละกรณีค่ะไม่เกี่ยวไม่
กัน
แค่มันแค่มัน
เกี่ยวแน่นอน no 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 no
เกิดเรื่องในเวลาเรียกกันได้เรียกกัน
อ๋อเหรอเชียร์ละ
แต่แค่เวลามันช่วงเวลาเดียวกัน
มันมันเป็นจังหวะที่จังหวะเดียวกันเลยคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
จังหวะใกล้จังหวะเดียวกัน
หลายคนเขาเลยนึกว่านึกว่าเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
มันข้องเกี่ยวอะไรกัน
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วยังมีอีกเหรอเนี่ย แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ยแย่แล้ว
โอเคนะคะ